ใครอะคนนั้นน่ะ
พี่อะไรก้าครับ
พี่ผู้หญิงเขากำลังขายขนมปังอยู่ พี่โฟกสั่งขนมปังเปล่า
เอาขนมปังอันใหญ่ที่สุดในร้านเลยครับ
ใครไปนอนอยู่บนนั้นน่ะโอ้ ไหนลองลอดเข้าไปดูดิ เฮ้ย เฮ้ย เขากระดุกกระดิกเจ๋งมากเลยเพื่อนๆ เดี๋ยวเขาจะมากินเราหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย เด็กๆเงียบๆกันหน่อยนะ
เจอเด็กๆมาช่วยฉัน
อย่าเพิ่งไป หาหนังสือ
ก่อน อ่าอ่าอ่า
S D J.
พิกาบู ฝากกดติดตามช่องฟลุกด้วยนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้อะไรเดี๋ยวก่อนยังไม่ได้สวัสดีเพื่อนๆเลย
มามา
วันนี้พี่โฟล์คและน้องแฝดนะครับ อยู่กันที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับ
มามาดูข้างบนดิ
เฮ้ยพี่พอสเห็นอะไรเหรอครับ
ข้างบนดูดูจากตรงนี้
ไหนข้างบนนั่นเหรอ อุ้ยข้างบนนะครับ เหมือนมีตัวการ์ตูนอะไรตรงนั้นน่ะพวกเราไปดูกันเปล่า
ไปดูครับ
นี่พี่พอสนี่มันหนังในเรื่อง Ghibli หรือเปล่าการ์ตูนที่เราชอบดูอ่ะเห็นไหม นี่ไงนี่ไงมีพี่ผีไร้หน้าด้วยอ่ะแล้วเนี่ยไงตัวอะไรอ่ะใช่พี่แมวหรือเปล่า
ตายครับ
<laughs> มาครับตอนนี้พวกเราเข้ามาข้างในกันแล้วนะครับดู เราเจออุโมงค์เข้าไปข้างในนี่น่าจะเป็นอุโมงค์พงหญ้าเขาเปล่า
มาครับเมื่อกี้พี่โฟกเผลอเข้าไปแล้วมันมีตัวอะไรสีฟ้าๆเหมือนแมวอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
จริงเป้า ไปนะครับพวกเราลอดอุโมงค์หญ้าไปแล้ว ว้าวเจออะไรอ่ะโหโปสเตอร์สวยมากเลยอ่ะ
มาดูดิ
พี่พอสเจออะไรเหรอครับวิใครอ่ะ ว้าวโหเขาใช้เครื่องฟอกอากาศหรือเปล่าเนี่ย นี่ไงเขาจะได้อยู่บนอากาศได้นานๆนะเพื่อนๆพี่โฟกอยากจะขึ้นเครื่องบินไปกับพี่เขาหรือเปล่าอ่ะ เฮ้ยได้เปล่าไปเปล่า
ไม่ไป
เอาทำไมไม่ไปอ่ะกลัว
กลัวตก
กลัวตกเหรอดูดิสวยมากเลยครับเพื่อนๆนี่น่ารักมากเลยอ่ะ
มามาพอชอบเรื่องหมาป่า
เรื่องนั้นเหรอหมาป่าอุ้ยน่ากลัวไหมเนี่ย นี่คืออะไรเนี่ย
ป๊าป๊า มามา
อ๋อเขาให้เราสะสมนะครับสติกเกอร์เดี๋ยวเราจะต้องไปผ่านด่านหลายๆที่นะพี่เฟียสพร้อมไปยัง
นี่ไง มาดู
ว้าวอะไรเนี่ย โอ้โห สุดยอดเลยครับ ว้าวนี่มันคืออะไรเนี่ย นี่คือปราสาทนะคะเหมือนในหนังเรื่อง Ghibli เลยดูดิมีน้องแกะเต็มเลยครับมีเด็กเลี้ยงแกะด้วย แล้วก็นี่น่าจะเป็นบ้านของเขานะครับเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วว้าว เฮ้ยเฮ้ยเขากระดุกกระดิกเจ๋งมากเลยเพื่อนๆสังเกตดีๆมีบ้านหลายหลังอยู่ข้างในนี้เลยค่ะเพื่อนๆดูโอ้โหเจ๋งมากเลยอะแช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 ะ เราเจอเส้นด้ายด้วยนะคะเหมือนในหนังเลยเพื่อนๆแล้วก็นี่คืออะไรเนี่ยนี่ตัวนี้หมุนได้ด้วยนะครับอ๋อตัวนี้เขาเปลี่ยนฉากได้ด้วยครับดูดิ นี่แล้วก็แบบนี้ คุณยายลืมตาคุณยายหลับตาคุณยายอะคุณยายตกใจ นั่นใครอะครับอยู่ในกระจกนั่นน่ะ ไหนไปแอบดูเขาดิแอบแอบดูก่อน อุ้ย นั่นใครอะ
ใครอ่ะ
สวัสดีครับสวัสดี คุณชื่ออะไรอะใช่เหมือนป๊อปอายเปล่าอะ <laughs> นี่ไง พี่พอสเห็นเปล่า เขาจุดไฟด้วยครับโคมไฟน่ารักมากเลยนะแล้วเขากำลังทำอะไรกันอะกำลังทำอาหารกันแน่ๆเลยดูดิคุณยายคนนี้ถือไม้กวาดแล้วก็มีอะไรไข่ดาวแล้วก็บาร์บีคิวด้วย ตอนนี้เด็กๆอุ่นหรือเปล่าเราอยู่ใกล้เตาผิงอะครับอุ่นไหม
อุ่นแล้วครับ
<laughs> โอ้ มีเด็กคนนึงครับกำลังรอคอยใครสักคนอยู่นะเด็กคนนี้มองขึ้นไปข้างบนเพื่อนๆเขากำลังมองใครนะ เอ๊ะเฮ้ยใครอะอยู่บนนั้นน่ะ โอ้โห นี่มันใครกันเนี่ยเหมือนในหนังเลยครับ นี่มันคืออะไรอะไหนลองลอดเข้าไปดูดิว้าว ว้าวเหมือนเรามาอยู่ในโลกของการ์ตูนเลยอะ โหสวยมากเพื่อนๆดู โอ้โห ตอนนี้เหมือนเราอยู่ในทุ่งหญ้าลาเวนเดอร์เลยเปล่าเนี่ย หนาวเหรอพวกเราต้องรีบออกไปแล้วล่ะเพราะเฟียสหนาวอะ นี่ข้างในอะมีผู้หญิงคนนึงอะครับเขาอยู่ในรถกระเช้าด้วยอะครับเดี๋ยวเปิดดิเปิดดิ จ้าเอ๋ <laughs> มาพี่พรเข้ามาแล้วนะครับข้างบนคือใครอะ เฮ้ยใครไปนอนอยู่บนนั้นน่ะ เฮ้ย พี่โฟไปช่วยเขาหน่อยแล้วช่วยไหวไหม <laughs> ไหนกระโดดถึงเป้า กระโดดก็ไม่ถึงอะช่วยเขาไม่ได้เลยอะ <laughs> เขาลองให้เราปิดตาข้างหนึ่งพี่โฟลองปิดตาข้างหนึ่งแล้วดูภาพนี้มันจะเป็นภาพสามมิติเลยนะเป็นเป้า
ไม่เป็น
เราเจอโต๊ะสแตมป์แล้วนะคะเพื่อนๆนี่สแตมป์ยัง
ตึ๊บเตรียมแล้ว
เจ โอ้โห นี่มันอะไรเนี่ยนี่คือฉากที่ต่อสู้กันนะคะเพื่อนๆโอ้โหสวยมากว้าว อลังการมากเลยค่ะเพื่อนๆ โหพี่โฟกต่อสู้ได้เปล่าอ่ะ
ขอสู้ได้ครับ
พี่คนนี้นะคะเขากำลังช่วยเหลือเด็กผู้หญิงคนนั้นซึ่งถูกสัตว์ประหลาดทำร้ายแน่ๆเลยอะครับ
ใช่ครับ
ช่วยเขาไหวไหมอะ
ไม่ไหว
เฮ้ยฉากนี้นะครับเหมือนเราอยู่ในลาวาเลยเพื่อนๆเป็นไงล่ะว้าวไม่ล่ะ ร้อนเหรอ พี่เฟียสพี่เฟียสร้อนเปล่า ร้อนเลยเหรออุ้ยรีบไปกันเถอะตอนเนี้ยพวกเราจะต้องรีบหนีแล้วนะ ไป โอ้โห ฉากนี้มันคืออะไรเนี่ยพี่โฟล์ค อุ้ย ข้างล่างมีอะไรอะลึกหรือเปล่าวะ โหพี่โฟล์คถ้าพี่โฟล์คกระโดดลงไปอะเราจะรอดไหมเนี่ย เราเราจะต้องใช้วิทยายุทธใช่เปล่าบินไปใช่ไหม เนี่ยเหมือนในโลกการ์ตูนเลยเพื่อนๆดูเห็นไหมนี่ข้างล่างมีสระว่ายน้ำด้วยอะ อลังการมากเลยอะครับ นี่ไงเหมือนในหนังเรื่องนี้เลยใช่ไหมนี่เขามองลงไปข้างล่างสวยมากเลยพี่พอสพี่พอสมองเห็นเปล่า มองเห็นไหมมองถึงเปล่าอ่ะ นี่มามาส่องให้ดูโอ้โห ลึกมากเลย ตอนนี้พี่โฟนะครับถือไม้กวาดไปแล้วเพื่อนๆนี่ขึ้นมาเลยดูน้องดูน้องตกตกจากที่สูงหรือเปล่าเนี่ย ดึงเชือกไว้เลยว้าวใกล้ตกบอลลูนแล้วอีกนิดเดียว <laughs> มาเด็กๆเดี๋ยวเราจะมาลองถ่ายรูปฉากนี้กันนะครับพวกเราจะต้องปั่นจักรยานนะครับพร้อมยัง
ยืนก็ได้
เอาวิ่ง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  ทะลุมิติหรือยัง เออเออเออ เด็กๆดูนั่นสิผู้หญิงคนนั้นเขากำลังใช้ไม้กวาดลอยบนฟ้าค่ะเพื่อนๆแล้วมีน้องแมวสีดำด้วยนะ อุ้ยน้องน่ารักมากเลยอ่ะ พี่พอสครับดูนี่สิพี่คนเนี้ยเขากำลังจะปั่นจักรยานนะครับแล้วเขาก็จะลอยขึ้นฟ้านะครับนี่ไงเขาลง slope มาอย่างนี้เลยแล้วก็ปั่นไปตรงนู้นแล้วไปเจอพี่คนนั้นด้วยอ่ะเหมือนในฉากการ์ตูนเลยไหมพี่เฟียส เด็กๆตอนนี้พวกเราหิวข้าวกันแล้วนะคะโอ้โหนี่มันคือร้านอะไรเนี่ยร้านขนมปังนะครับพี่ผู้หญิงเขากำลังขายขนมปังอยู่พี่โฟกสั่งขนมปังเปล่า
เอาขนมปังอันใหญ่ที่สุดในร้านเลยครับสีแดงๆเอาแค่ทำหน่อยครับ
อ๋อพี่เฟสก็จะเอาเหมือนกันเหรอพี่พอด
อันนี้เลยครับเอา
พี่พี่พอดเอาอะไร
เอาขนมปังใหญ่เลยครับ
ขนมปังใหญ่ๆเหรอนี่มีแยมสับปะรดด้วยเฮ้ยมีพี่แมวด้วยพี่แมวพี่แมวมาช่วยพี่เขาขายของด้วยน่ารักมากเลยครับ เจ้าเออเออจะจึจะจึจะเออพี่โฟได้ยินเสียงแมวเปล่าวะไหนแมวอยู่ไหนอะครับ
แม่ครับ
โอ้นั่นไงเราเจอแล้วพี่แมวโอ้เป็นครอบครัวแมวเหมียวนะพี่หมูคนนี้ทำไมเขามานอนอยู่ตรงนี้อะ
ใช่ครับเมียวครับ
ใช่อะไรหมู
เมียวครับ
ไม่ใช่แมวนี่คุณหมูครับน่ารักมากเลยอะ
เมียวครับ
นี่ไงเขากำลังนอนอาบแดดแน่ๆเลย มามาคิดว่าเขาจะต้องมาตั้งแคมป์ตรงนั้นแน่เลยมีบ้านเขาอยู่ตรงนั้นพี่โฟก
ใช่ครับ
ว้าวตอนนี้เราอยู่บนไหนอะอยู่บนอากาศแน่ๆเลยเห็นไหมว้าว นี่ครับฉากนี้คลาสสิกมากเป็นฉากที่เพื่อนนะครับวิ่งตามกันไปถึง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  พี่บอกว่าเขาวิ่งทันไหม
ไม่ทัน
ทันอยู่นะตรงนี้ทันนะ เขาบอกว่าถ้าเราลอดอุโมงค์ยากมันจะมีผีเป็นฝุ่นๆตัวกลมๆสีดำๆเป็นลูกตาเดียวพี่โฟลองสังเกตดูนะว่ามันมีหรือเปล่า
โอเคครับทำแล้ว
กลัวเป้ากลัวเป้า ไปเข้าไปเลยอุ้ย โอ้โห ข้างบนข้างบนมีมั้ยอ่ะ มีฝุ่นไหมอ่ะฝุ่นตัวดำๆอ่ะ
ไหนอ่ะ
ไม่มีเลยเหรอ โอ้ฉากนี้มันจะมีฝุ่นด้วยนะแล้วมันจะเป็นลูกตานะคะเหมือนค้างคาวอ่ะนั่นไงนั่นไงเป็นตัวกลมๆอย่างนั้นหรือเปล่าพี่พอเขาดูอะไรกันน่ะ เฮ้ยเราแอบส่องในอุโมงค์ดูดิ มีตัวอะไรอ้วนๆนอนอยู่ในนั้นน่ะ ตัวอะไรนะ
ตัวอะไรอ้วน
เฮ้ยไหนไหนไหนลองแอบส่องดูอีกทีนึงนี้รูนี้ก็มีอุ้ย มีตัวอะไรกระต่ายตรงนั้นน่ะ มันต้องเป็นผีหรือวิญญาณแน่ๆเลย แอบส่องดูดิ นี่ไงนี่ไงรูนี้ก็มีอุ้ยโหพุงใหญ่มากเลยอะ ตัวอะไรอะพี่โฟก
แมว
ฮะ
แมว
พี่โฟกครับตอนนี้ฝนตกหนักมากเราจะต้องกางร่มก่อนนะ นี่ไงนี่ไงกางร่มอย่างนี้เจ้าแมวเหมียวตัวอ้วนตัวนั้นที่เขาแอบหลับอยู่ในอุโมงค์มามามาถ่ายรูปกับเขากัน พี่เฟียสครับพี่แมวตัวเนี้ยตัวอ้วนๆเนี้ยพี่เฟียสว่าเขาใจดีไหมอะ ดูดูดูแล้วน้องคนนั้นนะครับน้องผู้หญิงคนนั้นอ่ะเขาพาน้องอ่ะขึ้นหลังครับแล้วก็น้องเขาหลับตลอดทางเลยนะพี่แมวอ่ะเขาก็มายืนรอกับฝนด้วยนะเนี่ย นี่ไงฝนตกจริงๆเลยอ่ะเพื่อนๆ โอ้ เจอตัวอะไรเนี่ยกระรอกน้อยเหรอ น่ารักจัง มีแมวมีกระรอกเพียบเลยครับ ว้าวนี่ทีวีเหรอทีวีโบราณนี่พอส
แม่แม่
เขากำลังดูรายการอะไรกันน่ะมวยปล้ำหรือเปล่า
อันนี้คือกระปาก
นี่คือตัวอะไรเหรอเฟียส
กระปาก
กระปะเหรอ เด็กๆเข้ามาฝั่งนี้เราเจอดาบซามูไรด้วยครับแล้วก็เจอหมาป่าเลย โห นี่ดูดิเขาขี่กวางนะคะเพื่อนๆกวางมีเขาสูงมากเลยนะคะแล้วนี่อะไรเนี่ย หมาป่านะคะแล้วก็ผู้พิทักษ์ด้วยอะ สวยจังเลย เฮ้ยนั่นอะไรหรอ ผีเปล่า ว้าวเฮ้ย ตกใจหมดเลยอะ เฮ้ย พี่พอดกวางเปล่านะเอาเปลี่ยนฉากแล้ว นี่คือภัตตาคารใช่ไหม อุ้ยน่ารักจังเลยอะ
เพราะว่าไม่มา
พี่เพียรพี่เพียรอยากเข้าไปทานอาหารข้างในเปล่า อยากเข้าไปข้างในกันไหมเด็กๆเป็นยังไงสวยเปล่า
ไปครับ แม่มด
ฮะ เราเข้าไปภัตตาคารเราจะเจอแม่มดเหรอเด็กๆเงียบๆกันหน่อยนะคุณป้าคนนี้เขากำลังอ่านหนังสืออยู่นี่เขากำลังทำอะไรอ่ะ
เขาเป็นแม่มด
อุ้ย ทำไมเขามีหัวกะโหลกคนเป็นเหมือนซอมบี้ตรงนี้ครับ เหมือนเขางานยุ่งมากเลยนะครับเด็กๆระวังนะคุณแม่มดจะพาเขาไปอ่านหนังสือด้วยไปทำงานกับเขาเด็กๆอยากไปเปล่า เฮ้ย เด็กๆอย่าเพิ่งไปมาช่วยฉันอ่านหนังสือก่อน เด็กๆฉากนี้หลอนมากเลยนะครับ เป็นฉากที่อะไรอ่ะ เฮ้ย มีของไหว้เต็มเลยอ่ะ แล้วก็มีวิญญาณผีไร้หน้า ผีไร้หน้าตัวนี้เขากินจุมากแล้วก็ตะกะมากเลยนะเพื่อนๆดูไงเห็นวิญญาณเขาหรือเปล่า
เฮ้ย
เฮ้ยแล้วนี่อะไรอ่ะเขากินอะไรพี่พร โหหลอนอ่ะมีต้มยำกุ้งด้วยแล้วก็น้ำแดงเฮ้ยเขากินทุเรียนด้วยเหรอเนี่ย โห เศษอาหารเต็มเลยอ่ะแถมเขาไม่เก็บอีกอ่ะพี่โฟกเดี๋ยวเขาจะมากินเราหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย มาเด็กๆตอนนี้พวกเราจะต้องขึ้นรถไฟกันนะครับเราจะเจอคนคนนึงเขาเป็นเพื่อนเราได้นะคนนี้เขาใจดีนะพี่พอสตอนนี้เราขึ้นรถไฟกันแล้วนะคะอย่าลืมเตรียมเสบียงอาหารไปด้วยนะเพราะพวกเราจะต้องเดินทางไกลนะครับอ่า แล้วเรามีเพื่อนไปด้วยเหรอมีเพื่อนไปด้วยเหรอใครอ่ะคนนั้นน่ะ
มีอะไรกันคะ
ผีไรก้า ผีไร้หน้าใช่ไหม เราเป็นเพื่อนกันได้ไหมอ่ะกอดเขาหน่อยได้ไหมกอดหน่อยได้ไหม กอดได้กอดได้เออ
ไม่ได้เหรอใส่ฟอง
ไปแล้วไปแล้ว